วิธีทำให้คนรักคุณ มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการความรัก แต่ความจริงคือ ยิ่งเราพยายามให้คนรักมากเท่าไหร่ บางครั้งเขากลับยิ่งห่างออกไป ความรักไม่ใช่การตามหา แต่คือการดึงดูด และการดึงดูดไม่ได้เกิดจากหน้าตา ฐานะ หรือคำพูดหวาน แต่มาจากพลังภายในของเราเอง 1. รักตัวเองก่อน นี่คือกฎข้อแรกของความรักทั้งหมด ถ้าคุณไม่รักตัวเองก่อน คุณจะไม่มีวันเชื่อว่าคนอื่นรักคุณจริง คนที่ไม่รักตัวเอง มักกลัวว่าจะถูกทิ้ง จึงพยายามเอาใจจนสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือบางคนปิดใจเพราะไม่เชื่อว่า ตัวเองมีค่าพอจะถูกรัก แต่เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองจริงๆ คุณจะไม่ต้องร้องขอความรักจากใคร เพราะคุณกลายเป็นคนที่น่ารักตั้งแต่ยังไม่ต้องพูดอะไรเลย การรักตัวเองคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของเรา ไม่ต้องดีพร้อม แค่ไม่ทำร้ายตัวเองก็พอ 2. เป็นผู้ฟังที่แท้จริง หลายคนพยายามพูดให้คนรัก แต่ลืมไปว่าคนส่วนใหญ่อยากถูกฟังมากกว่าถูกสอน เวลาคนพูดถึงตัวเอง เขาจะรู้สึกปลอดภัย และคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้ จะอยู่ในใจเขาเสมอ อย่าเพียงฟังด้วยหู แต่ให้ฟังด้วยใจ อย่าพูดแทรกเพื่ออวดความเข้าใจ แค่รับฟังด้วยความตั้งใจจริง และไม่ตัดสิน คุณอาจไม่รู้ แต่บางครั้ง การฟังอย่างอ่อนโยน คือการบอกรักโดยไม่ต้องพูดคำว่ารักเลย 3. เป็นคนที่เขารู้สึกดีเมื่ออยู่ด้วย มนุษย์ไม่ได้จำคำพูดได้ดีเท่ากับความรู้สึก เราจะลืมคำที่คนพูด แต่จะจำได้เสมอว่า เขาทำให้เรารู้สึกยังไง อยากให้คนรักคุณไหม ทำให้เขารู้สึกดีในทุกครั้งที่อยู่ด้วยสิ ยิ้มให้มากขึ้น พูดจานุ่มนวล ให้ความรู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องทำให้ตลก แต่ทำให้สบายใจ อย่าพยายามทำให้เขาประทับใจ จงทำให้เขารู้ว่า เขาไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเมื่ออยู่กับคุณ 4. อย่าพยายามครอบครองความรัก ความรักไม่ใช่การจับไว้แน่นๆ แต่คือการยืนอยู่ใกล้กัน โดยไม่ต้องผูกมัดกันด้วยความกลัว คนเรามักเสียรักเพราะอยากได้คำยืนยัน จนลืมไปว่า ความรักไม่ได้โตจากการเรียกร้อง แต่มันโตจากความเข้าใจ ถ้าคุณอยากให้ใครรักคุณ อย่าพยายามควบคุมเขา แต่ให้เขาเห็นว่า คุณไว้วางใจเขา เมื่อเขารู้ว่าคุณไม่จับเขาไว้ด้วยโซ่ เขาจะอยากอยู่กับคุณด้วยใจ 5. ให้โดยไม่หวังผล ความรักที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแลกเปลี่ยน แต่มาจากการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้เพราะอยากให้ ไม่ใช่เพราะอยากได้ ให้รอยยิ้ม ให้กำลังใจ ให้ความเข้าใจ แต่จงจำไว้ การให้ไม่ได้แปลว่าต้องยอมทุกอย่าง ให้ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะกลัวจะเสียเขาไป เพราะความรักที่เกิดจากความกลัวจะไม่ยั่งยืน แต่ความรักที่เกิดจากความอิสระจะอยู่ไปตลอด 6. ดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอ อยากให้คนอื่นรักคุณหรือไม่ เริ่มจากทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ในสายตาตัวเองก่อน เสน่ห์ไม่ได้มาจากหน้าตา แต่มาจากพลังชีวิตที่เราดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คนที่ดูแลสุขภาพ ใส่ใจความรู้สึกตัวเอง และไม่ละเลยความฝัน มักจะเปล่งประกายโดยธรรมชาติ ไม่มีอะไรดึงดูดได้เท่ากับความมั่นใจอย่างสงบ เมื่อคุณรักชีวิตของตัวเอง คนอื่นก็จะอยากอยู่ใกล้ 8. เป็นแสงไม่ใช่เงา อย่าพยายามเป็นเงาของใคร อย่าลดตัวตนเพื่อให้ใครพอใจ เพราะสุดท้าย คนที่รักคุณจริง จะรักเพราะคุณเป็นคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามเป็นในสิ่งที่เขาอยากเห็น คนที่มีแสงในตัวเอง จะไม่ต้องวิ่งตามใคร แต่จะเป็นเหมือนแสงอบอุ่น ที่คนอยากเดินเข้ามาใกล้ ดังนั้น จงพัฒนาตัวเองให้สว่าง ไม่ใช่เพื่อให้ใครมองเห็น แต่เพื่อคุณเองมองเห็นคุณค่าของตัวเอง 9. ให้อภัยและยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของกันและกัน ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากคนที่ดีที่สุด แต่มาจากคนสองคนที่ยอมรับข้อบกพร่องของกันและกันได้ ทุกคนต่างมีแผล มีอดีต มีวันที่ไม่ดี แต่ถ้าเราเรียนรู้จะให้อภัย และเข้าใจว่า ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียน ความรักจะเติบโตขึ้นในทุกครั้งที่ผ่านความไม่เข้าใจไปได้ อย่าพยายามหาคนที่ไม่มีข้อเสีย เพราะแม้แต่ดอกไม้ที่สวยที่สุด ก็ยังมีหนาม 10. อย่าลืมให้เวลากับความรัก ในโลกที่ทุกอย่างเร็วขึ้น ความรักกลับต้องการความช้า ความเข้าใจไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ความไว้ใจไม่ได้สร้างจากคำพูดครั้งเดียว มันเกิดจากการอยู่ด้วยกันอย่างต่อเนื่อง อยากให้ใครรักคุณ ให้เวลาเขาเห็นในสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ อย่าพยายามรีบให้เขาตัดสินใจ เพราะความรักที่เติบโตช้า มักจะหยั่งรากลึกกว่าเสมอ บทสรุป สุดท้าย วิธีทำให้คนรักคุณ ไม่ใช่การทำให้เขาประทับใจ แต่คือการเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ต้องไล่ตามความรักจากใคร เมื่อคุณให้โดยไม่หวังผล คุณจะไม่ผิดหวังเมื่อไม่ได้รับ และเมื่อคุณเข้าใจความรัก คุณจะรู้ว่ามันไม่ต้องพยายามให้ใครรักเลย เพราะคนที่เหมาะสม จะรักคุณในวันที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย